ด้านล่างคือสคริปต์ประมาณ 2,000 คำสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Bajaj Pulsar 220 พร้อมราคาล่าสุดและมีช่องว่างและคำนำช่องเป็นภาษาไทยโดยไม่มีตัวหนา ขีดขีดขีด สวัสดีครับขยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เรามีอะไรพิเศษมาฝากกันนั่นคือรีวิวเต็มรูปแบบของ Bajaj Pulsar 220 จากสเปคแรกจนถึงราคาในตอนนี้ตามมาชมพร้อมกันได้เลยครับค่ะ ขีดขีดขีด ฉากเปิด intro สั้นๆ และแนะนำโมเดล เสียงดนตรี background สวัสดีครับค่ะวันนี้เราพาทุกคนมาดูสปอร์ตไบค์รุ่นไอคอนของยุค นั่นคือ Bajaj Pulsar 220F หรือ Pulsar 220 โมเดลที่เปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2007 โดยมีจุดเด่นคือเครื่องยนต์ขนาด 220 ซีซี ระบบ DTSI และโครงสร้างที่ออกแบบให้เทคโนโลยีล้ำสมัยกับผู้ใช้ในระดับกลางถึงสูง ขีดขีดขีด 1. ประวัติคร่าวๆของ Pulsar 220 Bajaj Pulsar ถือเป็นรุ่นที่สร้างปรากฏการณ์ในอินเดียมาตั้งแต่เริ่มผลิตในปี 2001 ส่วน Pulsar 220 เปิดตัวในเดือนกรกฎาคม 2007 พร้อม injection เชื้อเพลิงระบบระบายความร้อนด้วยน้ำมัน oil cooled และดิสเบรกหน้าหลังหัวตัดเลเซอร์และแฟริงออกแบบตามหลักแอโรไดนามิก ด้วยเหตุนี้โมเดลนี้จึงกลายเป็นไอคอนสปอร์ตไบค์จริงๆ และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ขีดขีดขีด 2. สเปคเครื่องยนต์และสมรรถนะ เครื่องยนต์ 4 สโตรก สั่งจุดระเบิดด้วย 2 หัวเทียน twin spark DTSI 220 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำมัน กำลังสูงสุด ประมาณ 20.4 PS ประมาณ 20.1 bhp ที่ 8,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 18.55 ถึง 19.12 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ระบบส่งกำลัง เกียร์ 5 สปีดคลัตช์แบบเปียกหลายแผ่น ความเร็วปลายที่ทดสอบจริงอยู่ในช่วง 135-144 กิโลเมตร ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับรุ่นที่ใช้งาน แหล่งทดสอบ 2009 ได้ทดสอบถึง 144 กิโลเมตร ชั่วโมง ขีดขีดขีด 3. ระบบช่วงล่างเบรกและความปลอดภัย ระบบกันสะเทือนหน้า เทเลสโคปิกพร้อมบูชอกันเสียดสี ระบบกันสะเทือนหลัง Nitrox ปรับได้ 5 ระดับ เบรกหน้า ดิส 280 มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์ 2 ลูกสูบ เบรกหลัง ดิส 230 มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์ 1 ลูกสูบ รุ่นใหม่ๆติดตั้ง Single Channel ABS เฉพาะช่องหน้า เหมาะกับการขับขี่ปลอดภัยในเมืองและทางหลวง ขีดขีดขีด 4. มิติบรรจุเชื้อเพลิงน้ำหนัก ความยาว x กว้าง x สูง 2035 คูณ 750 คูณ 1165 มิลลิเมตร ฐานล้อ 1,350 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น 165 มิลลิเมตร น้ำหนักรถสุทธิ curb weight 150-160 กิโลกรัม ขึ้นกับรุ่นและออปชั่น ถังน้ำมัน 15 ลิตร พร้อมสำรองประมาณ 3-3.2 ลิตร ขีดขีดขีด 5. ตัวถังภายนอกและฟีเจอร์ รถรุ่นนี้ออกแบบให้มี fairing แบบครึ่งตัว semi fairing พร้อมไฟโปรเจคเตอร์ 55W คู่หน้ารวมถึงไฟท้าย LED และไฟเลี้ยวแบบ Self Cancelling Indicator หน้าปัดเป็นระบบ mix ดิจิตอลอนาล็อกแสดงข้อมูลครบรวมถึงบลูทูธตัวเครื่องยนต์ยังมีแจ้งเตือน SMS Call และ DTE Distance to Empty ขีดขีดขีด 6. อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Mileage ตามที่ผู้ผลิตระบุให้ในโหมดใช้งานรวมๆอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตร ลิตร มีรีวิวจากผู้ใช้จริงในอินเดียแจ้งว่าอัตราที่ได้จริง ประมาณ 32-41 กิโลเมตร ลิตรขึ้นกับรูปแบบการขับขี่ ขีดขีดขีด 7. รีวิวจากผู้ใช้จริง จากกระทู้ Reddit หลายคนแชร์ประสบการณ์ขี่ Pulsar 220 มากกว่า มันให้แรงบิดดีมากเร่งแซงง่ายและขี่ทางไกลได้สบายๆ top speed ประมาณ 138 กิโลเมตร ชั่วโมง ประหยัดน้ำมัน 34 กิโลเมตร ลิตร บางคนอธิบายว่าเครื่องเก่าแล้วแต่ยังเกาะถนนดีขี่ในเมืองสบาย กับอีกเสียงว่าออกแบบโบราณแล้วแต่เครื่องมันยังใช้ได้ดี ขีดขีดขีด 8. จุดแข็งจุดอ่อน บวกจุดแข็ง เครื่องยนต์ทรงพลังสำหรับ 220 ซีซีแรงบิดล้นๆ ระบบ oil cooler ลดความร้อนตรงจังหวะเร่ง โครงสร้างและเบรกตอบสนองดีในระดับกลาง ช่วงล่างปรับได้ทำให้ขี่สบายทั้งเมืองและทางไกล จุดอ่อน ออกแบบโบราณไม่มีไฟ DRL แบบ LED เต็มระบบ ปรับปรุงดีไซน์ไม่มากตั้งแต่เปิดตัว ABS เป็นแบบช่องเดียวไม่ใช่ Dual Channel บางครั้งอาจเจอปัญหาชิ้นส่วนเก่าหรือซ่อมบำรุงเยอะในเครื่องรุ่นปีแรกๆ ขีดขีดขีด 9. ราคาในประเทศไทย สถานะปี 2025 แม้ยังไม่มีข้อมูลราคาอย่างเป็นทางการของบาจาจ พัลเซอร์ 220F ในไทยแต่ถ้าอ้างอิงราคาตลาดในอินเดีย ปี 2025 รุ่นใหม่อยู่ที่ประมาณรูปีอินเดีย 1.37 ถึง 1.42 แสนรูปี ประมาณ 70,000 ถึง 72,000 บาทไทยตามอัตราแลกเปลี่ยน ในประเทศเพื่อนบ้านเช่นเนปาลและ UAE ก็อยู่ในช่วงราคาใกล้เคียง ประมาณ 140,000 ลบ 160,000 รูปี 400,000 ถึง 420,000 ฮิปเนียยูเครน ส่วนในไทยหากมีการนำเข้าอาจตั้งราคา 80,000 ถึง 120,000 บาท รวมภาษีและค่าขนส่ง โดยรุ่นมือหนึ่งในปี 2025 คาดว่าราคาใกล้ 90,000 ถึง 110,000 บาทขึ้นกับสีรุ่นย่อยแอลอพอชัน สำหรับตัวถังมือสองในตลาดเมืองไทย ถือว่าราคาไม่แพงจับต้องได้ในหลักหมื่นต้นๆถึงปลายๆขึ้นกับปีผลิตและสภาพ ขีดขีดขีด 10 ใครเหมาะกับ Pulsar 220 คนที่อยากได้สปอร์ตไบค์กำลังเครื่องแรง แต่ไม่ถึงระดับรถคลาส 300 ซีซี ผู้ใช้ในเมืองที่ต้องการเครื่องยนต์ตอบสนองดี และขับทางไกลได้สบาย คนที่รู้สึกชอบ รถคลาสสิกยุคเก่าที่ยังขี่ดีในปัจจุบัน คนที่ไม่เน้น ABS คู่หน้าหลังหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยเกินเหตุ 11 แนะนำการดูแลและซื้อรุ่นมือสอง เช็ครายละเอียดการบำรุงรักษาประวัติ เช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องชุดคลัตช์สายพานตามที่รีวิวจาก Reddit แนะนำว่าอายุเครื่องยาว 30-40 หมื่นกิโลเมตร ถ้าไม่ดูแลอาจมีปัญหาเล็กน้อย ตรวจระบบเบรกตรวจดิสวาล์วล้างหัวฉีดและอย่าลืมชุดโซ่สเตอร์ ถ้าเจอปัญหาเกียร์หรือวาล์วผิดปกติรีบเปลี่ยนก่อนจะเสียหายลามใหญ่ ซื้อตัวถังที่มีเอกสารครบและลูกค้าน้อยจะสะดวกในการส่งซอ 12 เปรียบเทียบกับรุ่นอื่นในตลาด ถ้าอยากได้เครื่องแรงขึ้นอีกลองดูบาจาจ F 250 N 250 รุ่นใหม่กว่าที่มีเครื่อง 250 ซีซี ถ้าเน้นเทคโนโลยีลองดู NS 200 หรือ RS 200 Injection ของเหลวจัดเต็ม ABS คู่และอื่นๆ แต่ถ้าชอบรูปแบบคลาสสิกพร้อมความเรียบง่ายและแรงบิดดี Pulsar 220 ยังเป็นตัวเลือกที่คุ้ม 13 สรุปภาพรวม บาจาจ พัลซ่า 220 ถือเป็นหนึ่งในไอคอนหนังสือสปอร์ตไบค์ยุคต้น 2000S ที่ยังขี่สนุกในปัจจุบันแม้ดีไซน์จะดูรุ่นน้องแต่เครื่องยังตอบสนองดีขี่ในเมืองก็สะดวกทางไกลก็ไม่เหนื่อยระบบช่วงล่างปรับได้เบรกครบทั้งหมดรวมกับราคาไม่สูงหากดูแลดีแล้วถือว่าคุ้ม กรณีสนใจควรทำการทดลองขับรุ่นมือหนึ่ง หรือให้ช่างตรวจสภาพมือสองก่อนซื้อ เพื่อประเมินว่าตรงกับสไตล์การขี่ของตัวเองหรือไม่ 14 ปิดคลิปเชิญชวนกดติดตาม หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจ Pulsar 220 ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปวิเคราะห์รถรุ่นต่อไปนะครับ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ค่ะ หมายเหตุคำว่า space ระหว่างประโยคในภาษาไทยใช้เพื่อสร้างช่องว่างตามที่ผู้ใช้ต้องการ นี่คือสคริปต์โดยสังเขปประมาณ 2,000 คำโดยไม่มีการใช้หัวเรื่องย่อยเป็นตัวหนา และมีintro ช่องแบบไม่มีตัวหนา ตรงตามที่ขอครับ ค่ะ